แล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าพอผมมาปุ๊บฝนฟ้าเป็นใจมากนะครับพายุกำลังจะเข้าแต่วันนี้เรามีรถมือสองในราคาที่พิเศษมากๆครับเป็นรถ PPV วันนี้ผมเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันถึงสามคันด้วยกัน นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรับชมครับก่อนที่เราจะไปชมกันนั้นครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมรถสวยๆจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้อยู่กับเป็นไทยครับซึ่งนานมากครับที่ได้ไม่ได้มาเจอกับคุณผู้ชมแล้ววันนี้ครับต้องบอกว่าพอผมมาปุ๊บฝนฟ้าเป็นใจมากนะครับพายุกำลังจะเข้าแต่วันนี้เรามีรถมือสองในราคาที่พิเศษมากๆครับเป็นรถ PPV วันนี้ผมเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันถึงสามคันด้วยกัน นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรับชมครับก่อนที่เราจะไปชมกันนั้นครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมรถสวยๆจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วครับ โทรศัพท์มือถือของคุณชาร์จแบตให้พร้อมนะครับเตรียมแบตให้พร้อมแล้วก็พร้อมที่จะแคปหน้าจอหรือยังครับสำหรับรถ PPV ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ในราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือรถ PPV ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ มีด้วยกันนะครับสองรุ่นและอีกหนึ่งรุ่นครับเป็น PPV ตัวเลือกนะฮะ ในปีใกล้ๆกัน เราไปที่คันแรกกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันแรกนี้ครับนี่คือ CHEVROLET TRAILBLAZER นะครับสำหรับคันนี้ครับเป็นรถในปี สองพันสิบสอง นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด เป็นตัว LTZ คุณผู้ชม โฉมภายนอกครับเดี๋ยวรอให้ดูภายนอกก่อน นะสีนี้นะฮะผมบอกเลยว่านี่คือสียอดนิยมของ Chevrolet TrailBlazer หลายๆคนนะครับ เลือกที่จะใช้สีนี้เพราะหนึ่งมันมีความสวยนะครับด้วยหน้าตานะครับของเจ้า Trailblazer คันนี้นะครับ Trailblazer นี้เขาบอกว่า มันผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับ สำหรับเจนที่หนึ่งและเจนที่สองก็คือปี สองพันแปด นะฮะ จนถึงปัจจุบันซึ่งคันนี้อยู่ในเจนที่สองครับคุณผู้ชมครับ คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นดีมาก นะฮะออปชั่นดียังไงในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเสียงฝนอาจจะดังหน่อยนิดนึงเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงขึ้นนะครับ คันนี้ครับภายนอกครับดูดีสีสวยนะครับ สะเก็ดหินไม่มีนะครับอ่ะมาดูหน้าตากันก่อน นะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เทียบออปชันกันเลยนะครับสำหรับทั้ง สาม คันที่ผมจะนำเสนอวันนี้ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟตัดหมอกครับ นี่ สวยมาก นะ และที่สำคัญครับ เขาบอกว่า รุ่นนี้นะครับขายดีมากๆนะครับ ในอเมริกาและก็แคนาดา แต่บ้านเรานะครับ ถามว่าขายดีไหมขายดีอ่ะมาดูกัน รอบๆคันนะครับ ฝั่งโน้น เดี๋ยวมันโดนฝน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเปียกนะครับ ให้ดูว่าภายนอกมงคลคาร์เซ็นเตอร์ให้อะไร เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ จับเปลี่ยนยางใหม่ครับ ใส่ยางแฮนคุกครับทั้งสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กสวยๆครับ แล้วยางปีใหม่มาก นี่ ยางปีใหม่ครับ จัดให้เลยนะ เป็นยางสวยๆครับ ดูรอบๆคันนะครับ บันไดข้างนะครับ ออปชั่นต่างๆนะครับ rack หลังคานะครับ รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลอ่ะทีนี้มาดูภายในครับ มาดูออปชั่น ว่า รถราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นอย่างไร ภายในครับเปิดประตูเข้ามานะครับ วัสดุ นี่ เป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับ เข้ามาปุ๊บ กระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า central lock ล็อกกระจกนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้า นะ ถัดมาครับดูที่เบาะครับ เบาะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับคุณผู้ชม เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง สีครีมนะครับ สวยงาม อ่า ปึ๊บปรับเบาะนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction เห็นไหมฮะ รถปี สองพันสิบสอง ออปชันค่อนข้างเยอะนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ สำหรับคันนี้ครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และที่สำคัญก็คือคันนี้ ขับ สี่ ครับคุณผู้ชมครับ คันนี้ขับ สี่ ครับ ให้กำลังแรงม้าครับ เยอะมากๆครับ นี่ ต้องบอกเลยว่าแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะ ม้าเยอะๆแบบนี้นะครับ ขับสนุกแน่นอน และที่สำคัญครับ ออปชั่นภายในนะครับ สวยงามนะครับ วัสดุภายในสวยงามคอนโซลต่างๆนะครับ แอร์แบ็กนะครับ มีแต่ไม่ให้ลองใช้นะครับสำหรับแอร์แบ็ก เป็นไงฮะ เบาะสวยๆ เบาะฝั่งคนขับนะครับ เป็นไฟฟ้า เบาะข้างคนขับเป็นแบบปรับ manual อ่ะ มาดูกันด้านหลังครับ ตามผมมา นี่ ด้านหลังครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันครับ สีครีม สวยๆครับคุณผู้ชมครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแอร์เป็นแบบแอร์ราวนะ เดี๋ยวผมไปเปิดท้ายรอเลยแล้วกัน นะครับ แอร์เป็นแบบแอร์ราวครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นแถวสองนะครับหรือแถวสาม ทำความเย็นได้สบายสบายมากนะครับ แล้วนะครับเรื่องของการ พับเบาะนะครับ นี่คือรถเจ็ดที่นั่งคุณผู้ชมนะหลายๆคนเวลาเดินทางนะครับอาจครอบครัวอาจจะมีสามคนสี่คนนะครับเดินทาง นะถ้าเกิดว่า เราเดินทางแล้วต้องขนของนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องขนของ เบาะครับมันสามารถพับได้ และแบบเรียบมาก นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปพับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่ที่สันเขื่อนหรืออยู่ที่ไหนคุณก็พับได้สบายใจ นะสำหรับเบาะคุณผู้ชม นี่ เสร็จแล้วครับ อยากจะให้ดูว่า คันนี้นะครับ รถเดิมโรงงานนะครับ รถเดิมโรงงานการันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักนะ อันนี้เราดูภายนอกภายในยังไม่ได้ดูห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมฮะ ตะเข็บสวยเหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะน็อตเดิมไม่เคยขยับครับคุณผู้ชม อยากจะให้ดูนะครับว่าอ่ะตรงนี้หน่อย น็อตเดิมไม่เคยขยับครับสำหรับรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์การันตีว่าไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำ นะ อ่ะ ดูภายนอกนะครับภายในสวยๆแบบนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องครับ อย่าลืมว่าวันนี้ผมนำเสนอสามคันค่อยๆเปรียบเทียบไปทีละคันนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบออปชั่น ราคามัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับชอบออปชั่นคันนี้ ชอบ เอ่อหน้าตาของคันนี้ แคปหน้าจอหรือว่า inbox เข้ามาครับคุณผู้ชมครับ มาดูทางฝั่งของเครื่องยนต์คันนี้ครับ ภายนอกดูดีนะครับภายในดูดีแล้ว ห้องเครื่องยนต์ก็ต้องดูดีครับ เสียงฝนอาจจะดังหน่อยนิดนึงนะ วันนี้ อ่ะมาดูครับ สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Duramax ครับ เจนนี้นะครับต้องบอกว่าเขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ มิว เอ็กซ์ คุณผู้ชม นะ สำหรับเครื่องยนต์ Duramax นะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี Top Speed ครับ Top Speed เนี่ยคนที่เขาลองขับมาเขาบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะมันสามารถทำได้ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ สิบจุดห้า วินาที อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะคุณผู้ชมนะแต่ผมไปดูรีวิวมาจากหลายๆที่เขาบอกว่า top speed ใช้เวลาเพียงแค่ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สิบจุดห้า วินาทีถือว่าใช้เวลาน้อยมาก นะครับอ่ะแล้วมาดูตรงนี้ครับ รถสวยๆเดิมๆครับน็อตไม่เคยขยับ นี่คือการการันตีครับว่าเวลาที่เราจะซื้อรถมือสองเราต้องดูว่า คานข้างหน้าเนี่ยนะฮะ รถมันเคยชนมันเคยคว่ำมาหรือเปล่าถ้าเกิดว่ารถมันชนหนักมาคานข้างหน้าเขาจะเปลี่ยนแต่คันนี้ครับ รถสวยเดิมเจ้าของดูแลอย่างดีครับมาดูตรงนี้ นะครับ ตะเข็บไปทุกอย่างสวยงามมากนะครับนี่คือเดิมโรงงานครับคุณผู้ชม แผ่นกันความร้อนยังอยู่ เห็นไหมฮะ สวยงามครับ แล้วสิ่งที่จะการันตีว่า รถคันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำมาครับไปดูที่กระจกครับ ถ้ารถเชฟโรเลตกระจกทุกบานจะต้องมีสัญลักษณ์ จี เอ็ม ครับคุณผู้ชม อ่ะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมมองเห็นหรือเปล่า นี่ เห็นไหมฮะ จี เอ็ม ครับอ่ะมาดูอีกบานครับ นี่ครับ จี เอ็ม ครับผม เห็นไหมฮะ มาดูอีกบานครับ จี เอ็ม ครับ นี่คือเดิมโรงงานครับคุณผู้ชมครับ เดิมโรงงานไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำแน่นอน มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับนำเสนอ Chevrolet TrailBlazer สองจุดแปด โฟร์ Wheel LTZ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจครับจนกว่าคุณจะได้เห็นคันที่สอง MITSUBISHI PAJERO SPORT ครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ สีขาวสวยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่า Mitsubishi รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ใครได้ใช้แล้วบอกว่ามันถึกมันทน นะครับ มันทนทานนะครับมันใช้งานได้ดีมากนะครับด้วยรูปร่างหน้าตาที่กระทัดรัด นะดูไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป ภายนอกนะครับสวยงาม มาดูครับด้านข้างครับตรงนี้ สิ่งที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้คุณผู้ชม จัดให้คือยางดันลอปครับใหม่ๆเลยสี่เส้น นะยางดันลอปใหม่มากตามดยังอยู่ เราจัดให้สี่เส้นนะครับ เรื่องของการขับขี่ใช้ได้ยาวๆใช้ได้นานๆ คันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเป็นรถขับสองนะไม่ใช่รถขับสี่นะ เชฟโรเลตขับสี่ Pajero Sport ขับสองครับคุณผู้ชมครับ ดูภายนอกกันก่อนนะ ภายนอกสวยงามครับ กระจกทุกบานนะครับ เอ จี ซี ของ Mitsubishi การันตีว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำมานะครับ เอ จี ซี ครับนี่ นี่คือรถที่ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดู ไปทีละช็อตทีละช็อตนะครับ คันนี้ครับเปิดประตูเข้ามาครับ วัสดุครับเข้ามาแล้วโอ้โห นี่หนังฮะ เป็นหนังดูนิ่มมากนะครับสวยงามแต่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูป กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย นะฮะเป็นแบบ multifunction อ่ะตามทันไหม นะครับ เสร็จแล้วครับ เบาะผมอยากจะให้ดูที่เบาะ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมคุณผู้ชม แล้วมิตซูบิชิครับ เขาใส่ออปชั่นแบบเยอะมาก เบาะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งนั่งข้างคนขับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ นี่ฮะสิ่งที่มิตซูบิชิ เขาจับยัดลงไป นะฮะ ดูด้านหน้าดูออปชั่นข้างหน้าแล้วนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ สำหรับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะสี่ speed อ๋อขออภัยครับห้า speed ตัวนี้ครับ เป็น generation ที่สองนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero ซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นในเรื่องของออปชั่นนะครับและสมรรถนะอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องและก็สมรรถนะของเขา ด้านหลังครับ เบาะสีครีมสวยงามมาก นะฮะเบาะใหม่มากครับยังแน่นๆอยู่เลย นะ สวยงาม แต่แอร์ครับ อ่าให้เปรียบเทียบกันนะเชฟโรเลตเมื่อสักครู่นี้แอร์เป็นแอร์ราวสามจุดนะครับข้างหน้าตรงกลางข้างหลัง แต่ Pajero Sport ครับไม่มีแอร์ตรงกลางให้เปรียบเทียบกันเลยนะฮะ แต่เบาะหนังฮะหนังนุ่มมาก หนังนุ่มมากครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดท้ายกันหน่อย ตามให้ทันครับ คันนี้ครับ รถสวยเดิม สวยเดิมครับ อ่าตะเข็บสวยๆน็อตไม่เคยขยับเหมือนกัน มาดูตรงนี้ครับไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำนะครับน็อตไม่เคยขยับครับ ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ Pajero Sport ครับแอร์ครับอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม สำหรับแถวที่สามไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเขามีแอร์อยู่ข้างหลัง และถ้าเกิดว่า คุณจะขนสัมภาระครับรุ่นนี้ก็พับเบาะได้แต่วิธีการพับเบาะครับจะแตกต่าง จากเชฟโรเลตนะครับต้องทำแบบนี้คุณผู้ชม นะ โอ้ ขออนุญาตอ่า เนี่ยครับ มันจะเป็นสอง step เวลาที่คุณขนของ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะขนของโอเคพับตรงนี้ลงไป นะครับเบาะนี้ก็พับเหมือนกันแต่ผมขออนุญาตพับฝั่งเดียวให้เห็น หรือ จะเก็บของตรงนี้ก็ได้มีเก๊ะให้ นะครับ คันนี้ครับรถปี สองพันสิบเอ็ด นะสำหรับ Mitsubishi Pajero สองจุดห้า ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมครับเจ้าของเดิมดูแลดี ไปดูที่ห้องเครื่องครับ เสียงฝนกับเสียงเป็นไทยแข่งกันอยู่ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่อง ว่ารถสวยๆ ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนครับ นะ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ฮะ คันนี้ครับ เครื่องยนต์ Common Rail ครับ สองพันห้าร้อย ซีซี แล้วที่สำคัญคือ แรงม้าให้มาค่อนข้างสูงครับ หลายๆคนบอกว่า Mitsubishi อะไหล่มันแพงกับเป็นไทย แล้ว คำว่าอะไหล่แพงของมิตซูก็คือส่วนใหญ่เขาเป็นอะไหล่แท้ครับคุณผู้ชมครับอะไหล่ของมิตซูที่มันแพงเพราะมันเป็นอะไหล่แท้ แล้วรุ่นนี้นะครับ สมัยนั้นเขาบอกว่ามันผลิตนะฮะเขาให้ทางแบรนด์ของฮุนไดนะครับผลิตเครื่องยนต์บล็อกนี้มา แล้วตัวนี้นะครับอะไหล่เนี่ยไปเทียบเคียงกับฮุนไดแล้วก็เกียร์ได้ นะ อันนี้สามารถหาอะไหล่ได้ง่ายมาก นะครับ แล้วที่สำคัญ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีเนี่ย ผมว่า ถ้าในรถ PPV หรือว่ารถกระบะเนี่ย มันพอดี นะครับ ให้กำลังแรงม้าพอดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ถือว่ารีดออกมาได้เยอะมาก ราคาครับคันนี้ออปชั่นดีๆ ออปชั่นเยอะๆ แบบนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ เชฟโรเลตย้ำกันอีกทีปี สองพันสิบสอง นะครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ คันนั้นออปชั่นดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณชอบเชฟโรเลต สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวกของ Mitsubishi นะครับ เป็นสาวกของ ปารีดักก้า อยากจะได้รถแบบไปลุยๆ แต่เป็นขับสองครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เช่นเดียวกันครับ สองคันราคาเท่ากัน แต่สองคันนี้เป็นแบรนด์รอง หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบแบรนด์รอง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบแบรนด์รองครับ ผมมีอีกหนึ่งคันมานำเสนอครับคุณผู้ชมครับ เป็นแบรนด์หลักเป็นเจ้าตลาด และต้องบอกว่าในสมัยที่เขาเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยนะฮะในปี สองพันสิบ คันนี้เนี่ยบางคนจองนานถึง สิบสอง เดือนกว่าจะได้รถ และคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ นานมากกว่าจะได้รถครับ ขายดิบขายดี ออกมายุคแรกๆ ขายได้ประมาณ สามแสน กว่าคัน ไปด้านหลังคันนี้ครับ นั่นก็คือ TOYOTA FORTUNER นะครับ ปี สองพันสิบ นี่ ไฟหยักครับ คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะเป็นเจ้าตลาดที่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับ หลายๆคนนะครับ ใช้แล้วติดใจหลายๆคนใช้แล้วบอกว่า โอ้โหมันดีมาก ด้วยหน้าตาที่ ดุดันนะครับ การออกแบบหน้าตาที่ดุดันสำหรับรุ่นนี้คุณผู้ชม นะครับ คันนี้นะครับเป็นโฉมที่สอง ของ Fortuner ที่ออกมานะครับ ก็จะออกมาในในช่วงปี สองพัน สองพันสิบ สองพันสิบ อ่า สองพันสิบ นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ อยู่ในปี สองพันสิบ ซึ่งต้องบอกว่าพอเขาออกมานะฮะด้วย ด้วยความที่มันหล่อมีจมูก หลายคนบอกว่าเอ๊ะ มีจมูกแล้วมันหล่อใช่ครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับมันจะมีเครื่องยนต์สองแบบมีเบนซินกับดีเซล นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลให้สังเกตว่าจมูกหล่อๆแบบนี้คือเครื่องดีเซลแต่ถ้าเป็นเบนซินฝากระโปรงจะเรียบ นะครับอ่ะดูด้านนอก สีสวยครับสีดำดุสวยมากนะครับ ไฟหน้ายังใส นะ ทุกอย่างยางครับ เป็นยางบริสโตนนะครับ ยางบริสโตนยางใหม่ครับคุณผู้ชมครับนี่ มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้ แล้วลายนี้วิ่งเงียบมาก นะครับ อ่ะ สัญลักษณ์เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี มันจะเห็นเม็ดฝนหน่อยนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกเสียงดังมาก ภายนอกครับ สีสวยนะครับเจ้าของเดิม นะครับตกแต่งมานะฮะสวยงาม หลังคานะครับมีแหลกหลังคา รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลเหมือนกันนะครับยางใหม่สี่เส้นมงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้เอามาดูด้านหลังหน่อยครับทัดครับ ด้านหลังนะฮะ เห็นไหมฮะสวยๆเลย นี่ ต้องบอกว่านี่คือรถเจ้าตลาด คือจะขับแบบเดิมๆ ก็สวยหรือจะไปใส่นะครับชุดแต่ง ก็สวยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูภายใน ว่าคันนี้นะครับภายในจะสวยมาก ขนาดไหน เปิดประตูเข้ามาครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ความแตกต่างอ่ะ ตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วบุด้วยหนังตรงนี้นะครับให้ความรู้สึกนุ่ม นี่ฮะความคลาสสิกอยู่ตรงนี้ครับ เขาใส่ลายไม้เข้าไปครับคุณผู้ชมครับให้ความรู้สึกหรูหรา นะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก ปรับกระจกไฟฟ้าเบาะครับ เบาะนะฮะ ตัวเนี้ยนะครับ เป็น ไม่ใช่หนังอ่ะ นะครับแต่คล้ายวัสดุคล้ายหนังครับกึ่งหนัง นะครับมันจะมีหนังอยู่โซนเนี้ยนี่คือช่วงเนี้ยจะเป็นหนัง นะครับแต่ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือน พี วี ซี นะครับแต่จะมีหนังอยู่ช่วงตรงกลาง แล้วเบาะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคุณผู้ชมอ่า เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ ออโต้ โฟร์ wheel ซึ่งรุ่นนี้นะครับหลายคนถามถึงว่า เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel เนี่ยเมื่อไหร่จะเข้ามา ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดมาให้แล้วครับคุณผู้ชมครับ สภาพสวย นะภายในสวยนะครับ อ่ะมาดูครับด้านหลัง เบาะด้านหลังเป็นยังไง นะครับ เข้ามาได้ไหมครับทัศน์ครับ ด้านหลังครับสวยงาม นี่เห็นไหมฮะเบาะสีครีมสวย นะครับ แล้วที่สำคัญ ลักษณะเหมือนใช้งานน้อยมากครับคุณผู้ชมครับ กว้างขวางสะดวกสบายครับนี่ แอร์นะครับระบบแอร์ทำความเย็นสวยๆเลย นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังครับ สำหรับ Fortuner นี่ ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งไปเยอะ เอาเบาะนะครับ ลงได้แต่ถ้าเกิดว่าจะพับเบาะเขาก็แขวนด้านขึ้นด้านข้างนะครับเวลาที่เรามีสัมภาระ ถือว่าห้องโดยสารนะครับ แอร์นะครับระบบทำความเย็นนะฮะค่อนข้าง ดี นะ แล้วคันนี้ผมบอกเลยว่า ในฐานะที่เขาคือเจ้าตลาด แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวเป็นไทยราคาเดียวกันหรือเปล่า นี่คือตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกครับ สำหรับ Toyota Fortuner นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Auto โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบ หน้ายักษ์คันนี้คุณผู้ชม มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับนำเสนอในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองคันแรก Chevrolet TrailBlazer Mitsubishi Pajero คันละ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่ชอบแบรนด์ตลาดใครที่ชอบนะครับ แบรนด์ที่ ต้องบอกว่าไปไหนขับไปไหนก็โก้อ่าขับไปไหนมาไหนก็เท่นะฮะ ใครที่ชอบรถแบรนด์ตลาดออปชั่นดีๆเยอะๆ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าราคานี้กำลังดีครับสำหรับตัวเจ้า ไฟหยักนะครับหรือว่าหน้ายักษ์คันนี้นะ รับไว้พิจารณาครับคุณผู้ชมครับสามคันนี้ชอบคันไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบครับ inbox เข้ามา เครื่องยนต์ นะ ดูเครื่องยนต์นะครับ ว่า สวยๆขนาดนี้ อึ๊บ นี่ เห็นไหมฮะ สวยเดิมครับสำหรับห้องเครื่อง เครื่องยนต์ สามพัน ซีซีครับ แรงม้าครับในยุคนั้นเขาบอกว่า นี่คือรถที่มีแรงม้าดีที่สุดครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้า และ มันสวยเดิมครับคานเดิมๆครับคุณผู้ชม นี่คือคานเดิมๆนะครับ คานเดิมจากโรงงานน็อตเดิมไม่เคยขยับ นะครับอ่ะไปดูฝากระโปรง เห็นไหมครับสวยเดิม แผ่นกันความร้อนยังอยู่ครับ นี่ฮะน็อตเดิม เจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะ รถสวยๆนะครับ เจ้าตลาดแบบนี้ เป็นออโต้โฟร์ด้วยนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ไฟหยักแบบนี้ครับ มีที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะสงสัยว่าทั้ง สาม คันมันแตกต่างกันยังไง ออปชั่นนะครับ และราคาทำไมมันแตกต่างกันนะครับทำไม Fortuner แพงกว่า Pajero แพงกว่า Trailblazer ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าตลาดครับคุณผู้ชม ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือถูกนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณจำกัดไม่ถึง ห้าแสน บาทนะ ผมมีตัวเลือกก็คือ Pajero Sport ครับสอง อ่า หนึ่งคันนี้ และ Trailblazer เป็น Auto โฟร์ เหมือนกันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดว่าชอบครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 โทรเข้ามาคุยกับผู้จัดการนะครับ โทรเข้ามาคุยนะครับ ว่าคุณมีงบเท่านี้นะครับ คุณสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้ไหมนะครับ แล้วนะครับในเรื่องของค่างวดถ้าผมจะดาวเท่านี้หรือผมจะฟรีดาวนะ โทรเข้ามาคุยกันครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ผู้จัดการต่อรอรับสายครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ออกรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนก็แล้วแต่ออกรถง่ายมากนะ เพียงแค่คุณเข้ามาหรือโทรเข้ามานะ หรือว่าทักไลน์เข้ามาก็ได้ ช่องทางการติดต่อของเราเยอะมากครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือว่า ไลน์ แอดติดต่อเข้ามาครับคุณผู้ชมครับ มีงบเท่าไหร่นะครับ อยากจะฟรีดาว อยากจะดาวเท่านั้นเท่านี้ ก็โทรเข้ามาคุยกันนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับ อย่าลืมครับ ก่อนที่จากกันไปกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อไม่พลาดในการติดตามรับชมรถสวยๆ จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ